มันนี่นะอิติสต้าดาวทันเชียงหันนี่ผู้คนคือวันรุ่งร้อนเหรอคุณชาวมักกิจครับรถกระบะยี่ห้อยี่ห้อก็เจมน์ปรามานำครับกับจักรยานย่างอุ่นฟอยห้าเลยครับเรื่องเขาเป็นเสียงละเอียดสองหน้าหนึ่งสองสากับเรื่องสายไฟมีการเรื่องส่งเสริมประเทนี่เพราะว่าทั้งหายนครับกพราะเป็นเรื่อง การด้านเขาทานอยุงรต้องเ่เติมไีนีครเห็นครบขการตั้งกีฬาขีดขีดการเล่นกันอกหลายนโยบายนะครับนี่เลยวายอๆนะครับขอบคุณนะครับเอพี่ๆครับปอบคุอนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ รัหมายเลขยครับหมเลขครับแก้วมวงนี้สีไม่ตกนะครับอันนี้น่าจะเป็นลขสามไปเอาเดีวนี้ที่หมกฟาระวนเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีก้วนี้ปย

ยกโตยกโตเป็นนโอจะเป็นได้คนอะไรเป็นไ้ยกเป็นไคนเป็น้คนเป็นไดคน กาะค่ปลยออกเลไนกละเกขึ้นขึ้นบุกจีนร้านเลยจีนดีไไดเอาใจเลยเป็นนที่เกะจังเลยไม่เห็นไม่เห็นเ็เลยตอนนู้นอ่ะ น้ามื่นนะป่านน้ามื่นนะไม <laughs> หน้ามืดอีกาตาใสาย,ยงเดียวเลยคณะ,ะเดียวเขาบอกขนาดลุงเข้ามาเมียเข้ามาคอมเมนต์ไม่เห็นคณะนตาดูมังดูนี่นั่นหนักเลยอ่ะรู้าการ

กะโวครับปวจะสครับจะใส่ครับบัพวขาวัวขาววครับโอ้มาจากบพวขาวอยู่งายแลวครับเนี้ยตาหาอบ่หเ่ามะเครื่องลงดทุ่มเอาไข่มออมาไของว่คิดก่อนไอบมือขอจด้นี่นะคะไข่ย่างไรอย่างเนี่ยไม่้ใขว ใช้รถเจ้อยสายนอะรเมเ็นยัไอยู่เ้าอีกจัแ้ก่ไหแล้วก็เบกน่เลยแล้บดบรรอากาศรอทุกคนครับอกไเลยรอบแต่วัแรกที่แกมาเล้กเ้หมดช่วยกันทำลายเลย ขอบคุณมากเลยเจ้ตาสาวทุกคนชแนลดีนะคะกดกดติดตามกดกระด่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ